สวัสดีค่ะ อาหารเจ มังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรวันนี้นำเสนอเมนูแกงผักเสี้ยววุ้นเส้นนะคะ นี่คือผักเสี้ยวนะคะ ซึ่งเราจะใช้ยอดอ่อนๆนะคะ วัตถุดิบอื่นๆที่ใช้นะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้แล้ว ชะอมค่ะ เด็ดนะคะ แล้วก็จะใส่เห็ดหิมะนะคะ หรือเห็ดหัวลิงลงไป เห็ดหิมะนี้จะซื้อได้ตามร้านอาหารเจทั่วไปนะคะหรือว่าใครจะใส่เห็ดอย่างอื่นก็ได้ค่ะ และน้ำพริกนะคะ ที่จะใส่นี้ก็จะเป็นกระเทียมหอมบุบกับตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ ซอสและซีอิ๊วขาว ใส่กะปิเจด้วยนะคะ เล็กน้อย แล้วก็ผงเห็ดหอมเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำในหม้อนะคะ แล้วก็ใส่กะปิเจลงไปก่อนค่ะจากนั้นก็ทำให้กะปิเจละลายในน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะกะปิเจละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมกระเทียมตะไคร้และพริกบุบลงไปค่ะ ต่อด้วยการใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดหิมะนะคะอันนี้ แต่ถ้าจะใส่พวกเห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดฟางเห็ดอะไรลงไปก็ได้นะคะ จากนั้นใส่ผักเสี้ยวลงไปนะคะปรุงรสนะคะ ใส่ซอสสองช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนนะคะ แล้วก็ผงเห็ดหอมนะคะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะ จากนั้นนะคะ ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อชิมรสตามใจชอบแล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยชะอมนะคะปิดฝานะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงผักเสี้ยววุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่ชามค่ะ แกงผักเสี้ยวนี้นะคะ เป็นอาหารทางเหนือนะคะ ซึ่งเรานำมาประยุกต์ให้เป็นมังสวิรัตินะคะ แกงผักเสี้ยววุ้นเส้นมังสวิรัตินะคะ คุณสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็อร่อยค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ